ภาษีซื้อคืออะไร มีหลายคนถามเรื่องเกี่ยวกับภาษีซื้อมาครับ บอกว่ามันคืออะไรเกี่ยวอะไรกับภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า ถ้าเข้าใจคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เบื้องต้นเราจะเข้าใจแบบนี้คือคำว่า vAT 7%หรือบวกเพิ่มอีก 7%เนาะ สมมติเราไปซื้อของเราต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปด้วย ไอ้ตัว 7%เนี้ย สมมติของ 100 มี vAT 7%เราต้องจ่ายเงินทั้งหมด 107 ไอ้ 7 บาทที่จ่ายเนี่ย ถ้าเราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม 7 บาทตรงเนี้ยเวลาเราไปจ่ายให้กับคนที่เราไปซื้อของเข้ามาเนี่ย มันจะถูกเรียกว่าภาษีซื้อครับ มันสามารถเอาไปหักออกจากภาษีขายได้มี 2 คำแล้วนะครับ ภาษีซื้อกับภาษีขาย ภาษีซื้อมันจะมาตอนที่เราซื้อสินค้าหรือบริการในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ข้อแตกต่างของเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนจดทะเบียน vAT ภาษีซื้อเราเอาไปหักจากภาษีขายได้ แต่ถ้าเราไม่ได้จดทะเบียน vAT มันจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับผู้บริโภคครับ คือภาษีซื้อตัวนี้มันจะกลายเป็นต้นทุนของเรา ถ้าจด vAT ใช้ได้ ถ้าไม่จด vAT ภาษีซื้อกลายเป็นต้นทุน เวลาเราทำธุรกิจนะ ถ้าเราจด vAT มันก็จะเกิดภาษีขายขึ้นมา สมมุติไอ้ของ100ที่เมื่อกี้เราซื้อมาแล้วมี vAT 7%เนี่ยมันก็คือ107เก็บ 7 เป็นภาษีซื้อไว้ เราไปขายของต่อสมมุติเอาไปขาย 300 ซื้อมา100เราไปทำนู่นนั่นนี่จนขายได้ราคา 300 เราจด vAT เนาะ300 เราต้องบวก vAT ไปอีก 7%อันนี้สมมุติว่าบวก vAT นอกนะคือบวกเพิ่มอีก 7 เลย เวลาไปเก็บลูกค้าเราก็จะเก็บทั้งหมดในราคา 321 บาท ตรง 21 บาทตรงนี้มันก็คือคำว่าภาษีขาย ภาษีซื้อจำได้ใช่ไหมครับเท่ากับ 7 ส่วนภาษีขายเนี่ยเท่ากับ 21 เวลาจะนำส่งสรรพากรในแต่ละเดือนคือเอายอดภาษีซื้อภาษีขายที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นนะเอามารวมยอดแล้วเอามาหักกัน สมมุติเดือนนั้นอ่ะมันมีแค่ยอดเดียวแล้วกันเนาะไอ้21 บาทเมื่อกี้ลบออกด้วย 7 เหลือเท่ากับ 14 ถูกไหมครับ 14 บาทตรงนี้คือยอดที่เราเอาไปส่งสรรพากรเอาภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อส่วนต่างเอาไปส่งสรรพากรนี่คือหน้าที่ของคนที่จด vAT แต่ถ้าสมมุติคุณไม่จด vAT มันจะเกิดอะไรขึ้น ภาษีซื้อเมื่อกี้100บวก7เนี่ยคุณจะเท่ากับว่าคุณมีต้นทุนเท่ากับ 107 บาท เพราะ 7 คุณเอาไปเคลมเป็นภาษีซื้อหรือไปขอคืนไปหักออกไม่ได้ สมมติคุณขาย 300 คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปบวก 21 บาท เพราะว่าคุณไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่างกันนิดนึงก็คือว่ามันกลายว่าคุณมีต้นทุน 107ฮะแต่แล้วว่าคุณขายในราคา 300นั้นกำไรของคุณจะน้อยกว่าคนที่จด vAT แต่เรื่องนี้ถ้าพูดให้ละเอียดนิดนึงเราจะเห็นว่าคนที่จด vAT เมื่อกี้มันจะมีความต่างอยู่นิดนึงคือ 300 เขาไม่ได้ขายนะเขาขาย 321 ข้อดีคือถ้า vAT กับไม่ vAT แล้วราคาต่างกันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อของที่ถูกกว่าคือของคนที่ไม่จด vAT เป็นทางออกทางเลือกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันดังนั้นมันจะมีความต่างกันตรงนี้ก็คือกลุ่มคนที่จด vAT เนี่ยคุณต้องมีการตั้งราคาขายให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดคุณตั้งราคาขายสูงเกินไปเนี่ยหรือมีการบวก vAT แล้วผลักให้ลูกค้าเนี่ยบางทีจะขายไม่ได้เนื่องจากว่าไปเจอคนที่ขายแบบไม่ออก vAT หรือเขาไม่ได้จด vAT อยู่แล้ว ตรงนี้เราก็จะสู้เขาไม่ได้นั้นราคาการแข่งขันเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ส่วนเรื่องของภาษีซื้อก็สำคัญเหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือไอ้7บาทเมื่อกี้แม้ว่าเราจด vAT จะเอามาใช้ได้เนี่ยภาษีซื้อเนี่ยต้องมีหลักฐานครบถ้วนนะครับก็คือมีใบกำกับภาษีเต็มรูป รวมถึงเราต้องซื้อของหรือจ่ายค่าบริการเนี่ยในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเราด้วย ไม่ใช่ว่าเอะอะจะเอาภาษีซื้อทุกอย่างมาใช้ได้ก็ไม่ได้เนาะเพราะไม่ฉะนั้นมันจะมีคำหนึ่งคือภาษีซื้อต้องห้ามไว้ค่อยเล่าในโอกาสต่อไปนะฮะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์คำถามไว้ได้เลยครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms ในทุกช่องทางที่คุณได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับดูในช่องทางไหนก็ฝากกดติดตามในช่องทางนั้นไว้ด้วยแล้วกันนะครับพบกับคลิปตอบปัญหาภาษีแบบนี้นะครับได้ทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์เจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับยังไง ติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ